เย้ ตอนนี้มาถึงร้านอาหารกินข้าวไร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานอาหารกัน ไปกันเลย ไปกันเล
มาเลย
ยบอกมือหน่อย ชมดาว
เย่ ชมดาว
กินลงชมดาว
วันนี้เรามาที่เขาค้อครับ ทะเลหมอก และที่พักของเราก็วันนี้เรามาพักที่กินลมชมดาวครับ บรรยากาศดีมากครับท่ามกลางภูเขาล้อมรอบไปด้วย ทุ่งหญ้าเขียวขจีแห่งนี้ครับ แต่ช่วงนี้เราพักผ่อนกันก่อนแต่ช่วงบ่ายเราไปที่ผาซ่อนแก้วกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่เพิ่งสร้างเสร็จค่ะ เป็นจิตรกรรมที่สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่เขาค้อก็อย่าลืมแวะชมนะคะ ด้านนี้ก็จะมีพระเจดีย์ค่ะ ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเลยนะคะ สวยงามมากประดับประดาด้วย แก้วนิลจินดาทั้งนั้นเลยค่ะ อ่าสัมภาษณ์คุณย่าหน่อยวันนี้มันวัดมาวัดผาซ่อนแก้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอิ่มบุญค่ะ สุดยอดมากสวยงามมาก
กว่าจะมาถึงเส้นทางเป็นยังไงคะ
ทางโค้ง
รู้สึกเหมือนท้องอีกรอบเลยเนาะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
<laughs> ท้องอีกรอบแล้วคือคลื่นไส้อาเจียนจริงๆ
หนึ่งไป
พ่อลูกอ่อนเป็นยังไงบ้างคะที่มาวัดนี้ค่ะ
นี่นี่มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
<laughs>
นี่กล้องทางนู้น
บ๊ายบายหน่อย
สบายค่ะ
สบายนะคะ แค่กินมะม่วงไปลูกหนึ่งนะคะ แก้คลื่นไส้ รู้สึกยังไงคะที่มาวัดนี้ค่ะ <laughs>
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่รูท
สิบสอง
สิบสอง เขาค้อครับมาถึงกันแล้วเดี๋ยวลงล่างกัน ตามมาครับ
โอ้บรรยากาศที่นี่ฟินสุดๆเลยนะคะ ที่รูสิบสองค่ะ ด้านหลังก็มีจุดมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ยังไงถ้าใครว่างก็ลองมานะคะว้าว
ใครแบตเท่าไหร่
มาถึงจุดชมวิวของเขาค้อนะคะ ตรงนี้อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ ด้านหลังจะเป็นทะเลหมอก ด้านล่างจะเป็นสวนสวนสตรอเบอรี่ไร่สตรอเบอรี่ แต่ปีนี้ผลผลิตน้อยนะคะ เลยไม่ได้ลงไปเก็บ
คนมาดูเยอะเลย
สวยงามมากเลย ตามมาตามมา ไปไร่สตรอเบอรี่กันขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้ามาเขาค้อก่อนจะกลับจะต้องทานขนมจีนก่อนค่ะขนมจีนก็จะมีน้ำยาให้เลือกสามอย่างนะคะ มีผัก มีเครื่องเคียง แล้วก็มีน้ำยา
เอ๋
<laughs> ก็ถ้าใครมาเขาค้อก็ต้องมากินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึง
ทำไหมทำนะ
น้ำยาอะไรล่ะ
ผัด